สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Moni Moni อีกแล้วนะคะ ร้านบุ๊คโกะ78 นะคะ นี่วันนี้เรามาไขข้อข้องใจน้องโมนิกันนะคะว่า สินค้านั้น มีกี่เกรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามีคำถามเยอะแยะมากมายเลยที่ถามเข้ามา เรามารวบรวมคลิปแล้วก็มาตอบในคลิปนี้ให้เลยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ โมนินั้น ทำมาจากอะไร โมนิทำจากงานซิลิโคนนะคะ เป็นซิลิโคนชนิดนิ่ม นะคะ ชนิดนิ่ม แล้วก็ไม่ทะลึ่งด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่านิ่มมากค่ะ นิ่มมากแบบเป็นของเล่นสุดฮิตนะคะ ไม่ใช่ ซิลิโคนชนิดที่ทำเป็นของใช้ส่วนตัวนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็มันขนาดซึ่งมันขนาดมันแตกต่างกันลองยกตัวอย่างนะ ดูดิ โอ้โห คนละไซส์กันเลยนะคะ เทียบกันไม่ได้เลย ไซส์มันซึ่งแตกต่างกัน ไม่สามารถใช้งานส่วนตัวได้นะคะ แล้วอย่างนิ่มแล้วก็สั้นขนาดเพียงแค่นี่เอง 4 เซนติเมตรเล็กๆนะคะ แต่ความน่ารักของเขาก็ ต้านทานกระแส สุดฮิตไม่ได้นะ โมนินั้นมีหลากหลายลาย จะเป็นตุ๊กตาตุ๊กตุนน่ารักน่ารักสารพัดลายนะคะ สารพัดลายเลยที่เป็นกระแสนิยมในท้องตลาดในตอนนี้มีเยอะแยะมากมายหลากหลายลาย ส่วนตัวนี้ที่เป็นกระแสว่าทะลึ่งหรือเปล่า ไม่ทะลึ่งแน่นอนค่ะ เพราะว่า ถ้าตามต้นฉบับที่เก๋ทำที่เก๋หล่อนะคะ ก็จะทาแก้มน้องให้เป็นสีชมพู เติมปากด้วย แล้วก็มีมือน้อยๆตรงเนี้ย สวัสดี แล้วก็มีเท้า แล้วก็เขาก็จะมี แก้มก้นที่แสนน่ารักด้วยไง มันก็จะแบบไม่ได้ทะลึ่งนะ อย่าคิดมาก แล้วก็ อีก ก็คงจะเป็นเรื่องของ เรื่องราคานะคะ เพราะว่า น้องโมนิเนี่ยเขามีหลากหลายราคา เห็นแม่ค้าก็ตัดราคากันเองนะคะ เยอะแยะเลยที่ตัดราคากัน อันนี้เราก็เลยมาไขข้อข้องใจกันนะคะว่าโมนิทำไมมีหลายราคา อันดับแรกเลยนะคะ โมนินั้น มีจากประเทศญี่ปุ่นและประเทศจีน ซึ่งราคามันย่อมแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็งานจีนเนี่ย งานจีนก็ไม่ได้หมายความว่าจะแย่เสมอไป ขึ้นอยู่ว่าโรงงานไหนผลิต เพราะว่ามี ในจีนเนี่ยมีโรงงานผลิตเยอะแยะมากมายค่ะ เพราะว่า จีนเป็นผู้นำเรื่องการผลิตซิลิโคนจำหน่ายทั่วโลกนะคะ เป็นสินค้านำเข้า ส่วนทางประเทศไทยเราก็อาจจะมีคนทำเล็กๆน้อยๆ อย่างร้านเราก็รับผลิตงานซิลิโคนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนกันนะคะว่า วิธีการทำโมนิโมนิทำอย่างไร ถ้าใครสนใจกดติดตามกด Subscribe ได้ที่ YouTube ของเรานะคะ เพื่อกดติดตามคลิปใหม่ๆที่เข้ามาก่อนใคร ถ้าใครอยากรู้ว่าโมนิทำอย่างไรให้ติดตามที่คลิปหน้าได้นะคะ เพราะว่าเราจะมาสอนตั้งแต่บางคนไม่สะดวกก็ไปซื้อบล็อกมา แต่ถ้าบล็อกไม่พอใจบล็อกไม่น่ารักเหมือนโมนิเลย ไม่เหมือนโมนิเลย เพราะบล็อกมันไม่ใช่บล็อกเฉพาะ เราก็ต้องมาปั้นต้นแบบนะคะ เพื่อจะมาทำเป็นบล็อกโมนินะคะ ทางร้านเราก็มีดิน ชนิดปั้น บล็อก ปั้นเขาเรียกปั้นต้นแบบอะค่ะ ปั้นต้นแบบเพื่อจะมาทำโมนิโมนิกัน โมนิเราจะเป็นทำจากซิลิโคน เราจะมาสอนวิธีการ ผสมและทำซิลิโคน แล้วเราก็จำหน่ายดินด้วยค่ะ ดินที่สำหรับปั้น ซึ่งดินชนิดนี้สามารถ ใช้กับงานได้หลากหลายอย่าง อย่างเช่น ปั้นงานโมเดล อันนี้ก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือแบบเป็นดินทั่วๆไปที่ส่วนใหญ่คนไทยรู้จักกัน ก็คือเป็นดินญี่ปุ่น ทำแบบดอกบัวไว้ใส่ องค์พระได้นะคะ ได้ทุกขนาด นี่ค่ะ ก็คือเป็นอันนี้เป็นผลงานนะคะ สีมันจะเลือกกัน ตรงนี้เข้ม ตรงนี้อ่อนอะไรเงี้ย ก็จะสวยมาก แล้วก็ จะทำงานชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้หมด จะเป็นโมเดลจิ๋ว หรือทำเป็นโมเดลชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยได้ ดินที่ร้านเราก็จะมีตั้งแต่ดินญี่ปุ่น ดินเกาหลี ดินเบา ดินโพลิเมอร์ และดินชื่อร้านของเราเอง ก็คือดินของร้านบุ๊คโกะ78 ก็จะสามารถ ปั้นสิ่งของได้หลากหลายอย่าง อย่างวันนี้เราจะมานำเสนอ คร่าวๆนะคะ ว่าเป็นงานส่วนใหญ่จะเป็นงานออกแนวต่างประเทศนิดนึงนะคะ ก็จะมี ทำแล้วตรงนี้จะเป็นกระจกอยู่ข้างเหมือนกระจกอยู่ข้างในอะค่ะ เหมือนมีกระจกหน้าต่างจริงๆค่ะ ไว้คลิปหน้าติดตามนะคะ แล้วเราจะมาดูว่า มีประโยชน์อย่างไรบ้างกับ คลิปต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
And Bingo was his name.